ขอแสดงความเคารพดร.พระครูปลัดบุญยังทุลโภ เจ้าคณะตำบลสนามชัยเจ้าวาดวัดชนาวาส ด้วยความเคารพ เจริญพรญาติโยมทุกท่านในโอกาสที่ ท่านทั้งหลายได้มาทำบุญ เนื่องในวันพระนะ ก็ขึ้น8 ค่ำ วันนี้ท่านทั้งหลาย มีความตั้งใจมาแล้ว กุศลที่เกิดจากความตั้งใจ ท่านทั้งหลายก็ได้ ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุ คราวนี้เมื่อมาแล้วนี่ก็ขอ โอกาสในการให้ธรรมะ ในเรื่องของการปฏิบัติกับญาติโยม พระพุทธองค์ทรงแนะนำ ให้เหล่าพระภิกษุ เจริญอานาปานสติ พระองค์ตรัสว่าอานาปานสตินะ มีผลมากมีผลใหญ่มีอานิสงส์มาก คราวนี้อานาปานสติเราก็เข้าใจกัน โดยทั่วไปว่าก็คือการอยู่กับลมหายใจ คราวนี้ในรายละเอียดของการอยู่กับลมหายใจเนี่ย พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างนี้ก็คือว่า เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อรู้ว่าเมื่อหายใจออก ยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว นี่เป็นข้อที่หนึ่ง เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นอันนี้เป็นข้อที่สอง ทั้งสองข้อเนี่ยก็คือการมีสติอยู่กับลมหายใจ แล้วก็รับรู้ด้วยว่าลมยาวหรือลมสั้น คราวนี้ในอันดับต่อมาก็คือ ให้รู้กองลมทั้งปวงนะไม่ว่าจะลมสั้นลมยาวในขณะที่เรานั่ง สมาธิเนี่ย ลมจะเข้าลมจะยาวอย่างไรก็ให้เรารู้ เพราะว่าในการนั่งเนี่ยตลอดระยะเวลาเนี่ยมันมีทั้ง ลมสั้นลมยาวอยู่ในนั้น ก็คือให้เรามีสติตลอดเวลานั่นเอง รับรู้ความเป็นจริงของสภาวะของการหายใจ เมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจดีแล้วเนี่ย ก็มาสู่ ข้อที่สาม ข้อที่สี่นะข้อที่สี่ก็คือ ให้รู้ กายสังขาร นะกำหนดรู้กายสังขาร คราวนี้กายสังขารเนี่ยคืออะไร นะ กายสังขารทำกายสังขารให้สงบระงับ ก็คือสภาพที่สมาธิดำเนินไป ตามสภาพ ของเขา สภาพของลมเนี่ยจะเบาลงเบาลงเบาลง นะบางครั้งก็เกิดสภาวะที่ เราไม่สามารถกำหนดรู้ได้ว่าลมหายใจมีหรือไม่มี จริงๆแล้วลมหายใจมีเพียงแต่ว่าจิตของเราสงบ ไปถึงขั้นที่สงบระงับแล้วนะ ขึ้นสู่เขาเรียกว่าขึ้นสู่อุปจารสมาธิหรือก็อัปปนาสมาธิไปตามลำดับ อันนี้ก็คือ4ข้อแรกในอานาปานสติ เราแค่ทำ ง่ายๆก็คือว่ากำหนดรู้ลมที่ไหลเข้าผ่านช่องทางเข้าของจมูก ไหลออก ผ่านช่องจมูก แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เมื่อเรากำหนดด้วยความตั้งใจ ด้วยความเพียร สิ่งที่จะเกิดไปตามลำดับนะ ใน4ข้อที่กล่าวมาก็จะเกิดขึ้นเอง คราวนี้ในส่วนของ อีก12ข้อนะ12ข้อเนี่ย เป็นเรื่องของการ ทุกขณะที่เรามีลมหายใจอยู่ เราต้องรู้สิ่งที่ปรากฏ ที่แวดล้อมตัวเราหรือว่าเกิดกับตัวเรา เช่นมี ปีติเกิดขึ้นปีติก็คือความ ปลื้มใจความอิ่มใจ หรือว่าความสุขเกิดขึ้นภายในใจก็ให้เรากำหนดรู้ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เขาเรียกว่าเวทนา กำหนดรู้เวทนาซึ่งเราถ้าเราอยู่กับลมหายใจ เวทนาที่เป็นทุกขเวทนาเนี่ย เราจะไม่ได้สนใจ จะไปสู่สุขเวทนาก็คือมีความปลื้มมีความปิติ คราวนี้ในส่วนของ ความคิด จิต บางทีก็ผุดขึ้นมาในเรื่องของ โลภะโทสะโมหะนะก็เป็นเรื่องของจิต ก็ให้เรามีสติกำหนดรู้ ในเรื่องของธรรมก็จะเกิดขึ้น ในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตาหูจมูกที่ได้ยินได้กลิ่นได้ลิ้มรส อะไรทั้งหลาย ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยก็ กำหนด หรือว่าเรานั่งอยู่เราได้ยินเสียง เราก็กำหนดรู้ ซึ่งการกำหนดรู้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของ ถ้าเรากำหนดรู้อย่างเดียวเนี่ยมันก็คือแค่รู้แต่ถ้าเรากำหนดรู้แล้วก็ มีการพิจารณาไปสู่ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยก็เรียกว่า ไปอยู่ในข้อธรรมของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน อันนี้เขาเปรียบเทียบไว้ให้ นะครับ แต่ถ้าเรามีพื้นฐาน เอาแค่พื้นฐานก่อนก็คือ ขณะที่เรานั่งอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วเรากำหนดรู้ลมหายใจ มีสติรู้ไปอยู่กับลมหายใจ เท่านี้เราก็มีพื้นฐานในเรื่องของ การที่เราจะหล่อหลอมจิตใจของเราให้มีความ สงบระงับ มี สิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา เรื่องของการอยู่กับลมหายใจเป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องมีเครื่องมือไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่กำหนดรู้ ที่อาตมาทำอยู่นี่ก็คือ ให้รู้ลมสัมผัสที่จมูก การสัมผัสของลมที่จมูกเนี่ยเป็นเรื่องยากที่เราจะสังเกต ต้องอาศัยเวลาในการปฏิบัติแล้วก็ทำจริงจัง เมื่อเรา หายใจเข้าเนี่ยลมมันจะแผ่วเบามากในการที่จะกระทบ อย่างนั้นเราต้องตั้งใจให้ดีเป็นเปรียบเสมือนการลับมีด ให้แหลมคม นะก็ฝาก เรื่องของการอยู่กับลมหายใจ หรือว่าอานาปานสติให้กับญาติโยมที่มา ทำบุญในวันนี้ แล้วก็ขอ อนุโมทนาบุญที่ท่านทั้งหลายได้มาทำบุญร่วมกันแล้วก็ตั้งใจฟังธรรมะ ก็ขอความสุขความเจริญความสำเร็จ ความสมหวังความมีสุขภาพดีบังเกิดขึ้นกับทุกท่าน ก็ขอเจริญพร